สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblack เติมเกม ถูกทะลุมิติ เติมได้ทั้ง Arena Breakout Call of Duty League of Legends Wild Rift และ DDTANK Origin แพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย ลดเหลือ สองพันหกร้อย บาท หรือสนใจแพ็คไหนสามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมที่เพจได้เลย สะดวกปลอดภัยต้องร้าน Inblack เติมเกม ถูกทะลุมิติ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม DDTANK Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกล่องอ่าเป็นกล่องในร้านค้าสวนสนุกนะครับ เป็นถุงโชคดี ก็ไอ้เจ้ากล่องเนี้ยมันเป็นกล่องที่เราสามารถใช้โดเขียวลุ้นได้นะครับ โดยที่เนี่ยเมื่อเราซื้อ ห้าสิบห้า ใบนะครับ ในการในการซื้อกล่องสุ่มเนี่ยอ่าใบสุ่ม ห้าสิบห้า ใบเนี่ยเราจะใช้โดเขียวอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบหก นะ สามารถซื้อได้ ห้า ครั้ง แต่ตอนนี้ผมซื้อไปครบแล้วนะครับ ก็จะเปิดได้ประมาณ สองร้อย อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะ ก็อ่าเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในคลิปที่ผมเปิดก็แล้วกัน แต่ว่าก่อนอื่นมาดูที่ของรางวัลกันก่อนนะครับ ของรางวัลเนี่ยที่ดีที่สุดก็จะเป็นลูกเจี๊ยบพิษห้าดาว แล้วก็คาถาอมยิ้มนะครับ แต่ว่าผมชอบเรียกว่ากระจกนะ เพราะว่าเซิร์ฟ อ่า เซิร์ฟนอกที่ผมเห็นมันมาตอนแรกเนี่ย เวลาปาแล้วมันจะดังเหมือนกระจกแตกนะครับ ดังเพ่งๆ ผมก็เลยเรียกเป็นกระจกไปเลย อ่า แต่มันคือคาถาอมยิ้มนะ ตอนเข้าเซิร์ฟไทย แล้วก็จะมีพวกช่องแชทที่เป็น stat สิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีชุด costume มีปีกที่สวยมากๆนะครับ ปีกอมยิ้ม ก็มีโอกาสได้ไข่สี่ดาวด้วย อ่ะ ก็ใครที่ดวงดีก็อาจจะได้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปในคลิปที่ผมเปิดก็แล้วกัน แต่ว่าอันนี้นะครับ เมื่อเราเปิดนะ ในแต่ละระดับปีกเนี่ยจะการันตีใน ห้าร้อย ครั้งนะครับ ก็ ห้าร้อย ครั้ง ถ้าจากที่ดูก็จะใช้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน โดนัทส้มนะ แต่ถ้าเราเปิด อ่า ใช้โดเขียวไปแล้วเนี่ย เราจะได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ แล้วเราก็มาซื้อตรงนี้อีก หนึ่งหมื่น โดนัท อ่า ก็น่าจะ น่าจะได้เกือบครบแล้วนะครับ ในการการันตีได้ปีกม่วงนะ แล้วก็ หนึ่งพัน ครั้งก็จะได้เป็นไข่สามดาวนะครับ สองพัน ครั้งจะได้เป็นหินกับ อ่า แต้มโทเค็นที่เอาไว้อัพเสานะครับ ได้ สามหมื่น เลย แล้วก็ สามพัน ครั้งนะครับ การันตีได้ช่องแชท แล้วก็ ห้าพัน ครั้ง อ่า ห้าพัน ครั้งเนี่ยผมว่าของไม่ดีเท่าไหร่เลย ได้แค่หินห้าเอง แล้วก็ แปดพัน ครั้งการันตีได้อาวุธทองนะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่น ครั้งการันตีไข่ ไข่ห้าดาว ก็ผมเห็นคนในกิลด์ผมเขาก็ได้นะครับ เปิดไป สิบ ครั้งได้ไข่ ไข่ห้าดาวก็มี ก็อยู่ที่ดวงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไป สองร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในคลิปเลย ว่าผมเปิดได้อะไรนะครับ ก็ไปลุ้นด้วยกันเลยครับผม อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ซื้อเอาไว้แล้วนะ หนึ่งร้อยสิบ ใบ ก็ หกพันหกร้อย โดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้เหรียญซื้อเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง กดเล่นๆนะครับ ทีละครั้งก่อน ได้เหรียญมายี่สิบนะครับ ในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้เหรียญยี่สิบนะ แล้วก็ ลุยต่อนะครับ สิบครั้ง ได้มาเหรียญมาล้วนๆเลยนะครับ เหรียญของขวัญ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลุยร้อยครั้งไปเลย ก็อยากได้คาถาอมยิ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ อยากได้อันไหนก็จิ้มอันนั้น จิ้มไปรัวๆ อยากจะได้อันไหน เผื่อจะได้นะครับ ไปหนึ่งร้อยครั้ง ปึ๊บ อ่ะ ออกมาเป็นทรงผมผู้หญิงนะ แล้วก็ได้หินสี่มาสองก้อน แล้วก็ได้มาเป็นเหรียญหมดเลยนะครับที่เหลือ สุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งแรกก็ได้กล่องหินมาอีกกล่องนึงนะครับ โอเค มาลุยต่อนะครับ ครั้งนี้ผมซื้อมาห้าสิบห้า ห้าสิบห้า อ่า ใบนะ ก็จะสลับสุ่มนะครับ หนึ่งใบ แล้วก็ สิบใบ อาจจะสลับสุ่มแบบนี้นะครับ ดูว่าจะได้ของดีหรือเปล่า เมื่อกี้นี้สุ่มแบบทีละร้อยไปแล้ว ทีนี้ก็เลยสุ่มสลับทีละหนึ่งกับทีละสิบดูนะครับ ก็ได้เป็นเหรียญมา นี่ก็ออกมาเป็นเหรียญนะครับ หนึ่งครั้ง ออกมาเป็นเหรียญ แล้วก็สลับสุ่มสิบครั้งนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะบอกว่าสุ่มทีละสิบออกดีกว่า อ่ะ ผมก็เลยอ่ะลองบ้างนะครับ เห็นเขาได้กันเราก็ลองบ้าง สลับไป ทีละหนึ่ง ก็ยังไม่ออกนะครับ ก็ยังเป็นเหรียญของขวัญอยู่ทีละสิบนะครับ ก็ใกล้จะครบสองร้อยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งละหนึ่ง แล้วก็ ครั้งละสิบ ตุ้ม ออกมาเป็นเหรียญล้วนๆนะครับ อันนี้คือห้าสิบห้าใบ ไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเหรียญ อ่ะ แล้วก็ผมจะซื้อเศษอมยิ้มไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราเก็บจากกิจกรรมมามันได้ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหกเศษนะ ผมก็จะเก็บเพิ่ม ให้ครบสี่สิบเศษนะครับ รู้สึกว่าตอนแรกมันจะใช้แค่สามสิบนะ แต่เหมือนเขาจะแอบปรับมาให้กลายเป็นสี่สิบนะครับในการหลอม แต่ว่าอ่ะผมซื้อได้สิบสาม ผมก็จะซื้อไปก่อนนะครับ ทีนี้มาเริ่มต่อนะครับ กำโดมา หกพันเก้าร้อย แล้วก็มาซื้อเพิ่มนะครับ อยากจะได้ไข่ไก่พิษกับ คาถาอมยิ้มทองนะ อยากจะได้เหมือนกันอาวุธทองสักชิ้น ก็ซื้อไปเลยสองรอบ หมดแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว ซื้อสองครั้งได้มาหนึ่งร้อยสิบใบ โอเค ก็จะครบสองร้อยนะครับ ครบสองร้อยก็จะได้กล่องอีก อ่า แล้วก็ครบห้าร้อยก็ได้ปีกนะ แต่ผมน่าจะไม่มีงบเปิดต่อนะ น่าจะได้แค่นี้ ก็เดี๋ยวเปิดไปเลย ทีละหนึ่งก่อนครับ ออกมาเป็นเหรียญ ครั้งที่สองนะครับ ออกมาเป็นเหรียญ อ่ะ แล้วก็เปิดรัวๆนะครับ ข้ามแอนิเมชัน เหรียญที่ห้า เหรียญที่หก ได้ตามา ได้หน้า ได้ตาของผู้ชายมานะครับ ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดนะครับ ครั้งที่เก้า แล้วก็ครั้งที่สิบ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดหนึ่งร้อยครั้งไปเลย ไม่กักแล้วนะครับ ก็อยากได้ไข่กับคาถา โอเค หนึ่งร้อยครั้ง ออกมาเป็น อ่ะ ได้ทรงผมผู้ชายนะครับ ได้ปีกอมยิ้มนะ แล้วก็ได้หินมา แต่ว่าไม่ได้ไข่นะครับ จริงๆก็อยากจะได้ไข่สี่ดาวมาเอามาเปิดบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้นะ โอเค ก็เมื่อกี้นี้ได้ปีกมานะครับ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดู นี่นะครับ สำหรับปีกอมยิ้ม อาจจะมีอมยิ้มวนรอบๆนะครับ แล้วก็จะมีออร่าสีฟ้าๆข้างหลังนะ ก็ค่อนข้างสวยเลย ใครที่ไม่มีปีกสีทองเนี่ย ปีกอมยิ้มก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมีปีกสีทองแล้วไง ผมก็เลยไม่ใช้แล้ว แล้วก็คาถาอมยิ้มผมใกล้จะครบแล้ว เดี๋ยวผมได้แล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ